เฮ้ยสกปรก
ฉันอยากกวาดเขาไม่ให้กวาดบ้านถูบ้านตอนกลางคืน
ทำไมอ่ะใครอ่านเต็มพื้นตรงเนี้ยสกปรกก็สกปรกเนี่ยต้องกวาดเห็นไหม
เขาบอกว่าถ้ากวาดบ้านตอนกลางคืนน่ะจะได้โชคลาภออกไปจากบ้าน
อ๋อจริงเหรอ
ไม่
อ้าว
นั่นน่ะเป็นเรื่องเล่าสนุกสนุกเขาเรียกว่ากุศโลบาย
คือยังไงเหรอพี่กุศโลบายคืออะไร
ใช่ใช่ใช่
ก็คือเป็นวิธีสอนอย่างฉลาดค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนะมืดมากแล้วแสงไฟก็มีน้อย
แล้วมันเกี่ยวกับการกวาดบ้านยังไงเหรอคะ
ก็คือถ้าเรากวาดบ้านถูบ้านตอนกลางคืนน่ะนอกจากเราจะมองไม่เห็นแล้วพวกสิ่งสกปรกหรือฝุ่นน่ะมันก็จะฟุ้งกระจายได้ง่ายกว่า
อาจจะสูดฝุ่นเข้าไปตอนนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ตอนกลางคืนน่ะมันมองไม่เห็นแล้วบางทีเราอาจจะกวาดสิ่งสำคัญไปทิ้งกับกองขยะด้วยก็ได้นะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับมันเป็นการสอนให้เราอย่ากวาดบ้านตอนกลางคืนเพราะว่า อาจจะไม่ดีต่อสุขภาพแล้วก็ อาจจะกวาดสิ่งล้ำค่าอย่าง พวกแหวนเพชรแล้วก็พวกทอง
ใช่แล้วค่ะแต่ถ้าเช็ดหรือแค่กวาดจุดเล็กๆแบบที่น้องเซนจะทำอ่ะก็ทำได้นะไม่เป็นไรค่ะ
งั้นผมก็กวาดได้แล้วนี่
ใช่ค่ะ
Let's go baby
เบสกวาดทั่วบ้านนะกวาดแค่ตรงนี้
ให้มันไปกวาดทั่วบ้านโดยอายุเจ็ดขวบ
<laughs>
สนับสนุนคลิปนี้โดย
สนับสนุนคลิปนี้โดยเมเซน